สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Nissan Almera นะครับ ตารถครับ อัปเกรด Daylight two Step นะครับ ขอทางครับ อ่า ไฟเลี้ยวนะครับ เป็น two Step นะครับ เป็น Daylight และไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ปิดขอทางครับ ไฟหรี่ครับ ตัวนี้เป็นวงแหวน แอล อี ดี กรอบเหลี่ยมนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ projector ทางร้านนะครับ เป็น bi-xenon นะครับคันนี้ Nissan Almera อัปเกรดลูกแก้ว projector นะครับ เป็นตัว BI-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับ พร้อม Daylight Bar two Step นะครับ ไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผม ตัวนี้เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มจับถนนนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยเลยนะครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector เส้นคัตออฟคมๆแบบนี้นะครับ แสงเข้มๆแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ